พยายามที่จะตัดต้นนะครับ พยายามที่จะตัดต้นนะครับ เพิ่มเป็นเท่าตัวเลย เป็นเท่าตัวเลย
เดือนหนึ่งได้กี่ตันนะพี่
เดือนหนึ่งตอนที่ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ
ครับ
เดือนหนึ่งสิบกว่าตัน
เดือนหนึ่งสิบกว่าตัน
ครับ
ตอนนี้หลังจากที่ใช้ปุ๋ยน้ำเรามาเดือนหนึ่งได้กี่ตันครับ
เดือนหนึ่งได้ประมาณสามสิบตัน
สามสิบตันเพิ่มจากสิบตันเป็นสามสิบตันเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
ยี่สิบตัน
ใช่
ยางทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่ครับนี่
อ่าสี่กับห้าร้อย
อ่าห้าร้อยไร่เมื่อก่อนนี้ใช้ปุ๋ยเคมีหมดปีละกี่ลูก
ปีละเหรอสี่ร้อยลูก
สามถึงสี่ร้อยลูก
ครับ ก็จะเป็นเงิน
ประมาณ
สามแสนถึงสี่แสน
สามถึงสี่แสนเนาะ
อ่าแต่
แต่พอมาใช้ปุ๋ยน้ำตัวนี้ปีที่ผ่านมาทั้งปี พี่ใช้เงินหมดไปเท่าไหร่
ประมาณแสนกว่าบาทครับยี่สิบกว่าชุด
แสนกว่าบาทเมื่อก่อนนี้ใช้เงินซื้อปุ๋ยเคมีปีละสามถึงสี่แสนแต่ปีที่ผ่านมาใช้เงินแค่แสนกว่าบาท ลดต้นทุนไปประมาณ
สองแสนถึงสามแสน
สองถึงสามแสนบาทแต่ได้น้ำยางเพิ่มขึ้น
เยอะ เยอะมาก
สามสิบตันเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
ยี่สิบตัน
ใช่ครับ
ปาดมันไม่ใช่ห้าสิบเท่านะนี่มัน มันร้อยเท่าเลยนะนี่
ไม่ใช่ว่า จะเป็นแค่เดือนสองเดือนนะครับ เป็นมาเรื่อยๆครับ
อืม
เรื่อยๆเพิ่ม
อืม
อืมคือได้
เรื่อยๆอ่าเพิ่มเรื่อยๆครับ
ได้ขึ้นมาเรื่อยๆคือเราเปรียบเทียบให้ดูว่าเราสามารถลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ อ่ายางสี่ร้อยไร่เนี่ยยางสี่ร้อยไร่เนี่ยเมื่อก่อนใช้หมดไปสี่แสนเนาะแต่ใช้ปุ๋ยน้ำเราหมดไปแสนกว่าบาท แต่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอันนี้คือหลักฐานคะแนน เต็มร้อยให้เท่าไหร่พี่เกียง
ให้พันครับ
คะแนนเต็มร้อยให้พัน
สุดยอด
พยายามที่จะตัดต้นนะครับ เพราะประสิทธิภาพปุ๋ยน้ำ กรดอะมิโน